การทำวัดสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม การยืนกำหนดจิตบริกรรมภาวนา หรือพิจารณาอะไรก็ตาม หรือการนอนบริกรรมภาวนา พิจารณาตามรู้อารมณ์จิตของตัวเอง ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ ได้ชื่อว่าเป็นการฝึกสมาธิทั้งนั้น เพื่อเป็นการประดับความรู้ของบรรดาท่านทั้งหลาย เนื่องจากว่าสายแห่งการทำสมาธิมันมีทางแยกไปได้หลายแบบหลายอย่าง ณ โอกาสนี้จะได้นำสมาธิแบบชนิดที่เรียกว่ามโนมยิทธิมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟัง และจะขอตั้งหัวข้อไว้ว่าเขาไปดูนรกดูสวรรค์กันได้อย่างไร วิธีไปดูนรกดูสวรรค์มีวิธีการที่จะพึงปฏิบัติสองอย่าง อย่างที่หนึ่งอาศัยหลักการทำสมาธิภาวนาโดยทั่วๆไป อย่างที่สอง มีวิชาไปดูนรกสวรรค์โดยเฉพาะ หรือเป็นวิชามโนมยิทธิโดยเฉพาะ อย่างที่หนึ่ง การทำสมาธิภาวนาโดยทั่วไป หมายถึงการภาวนาแบบพุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง กำหนดอานาปานสติ ลมหายใจเป็นอารมณ์ เมื่อทำสมาธิตามแบบอย่างดังที่กล่าวมา ท่านผู้สามารถทำจิตให้สงบเป็นสมาธิในขั้นอุปจารสมาธิ คือทำจิตให้สงบนิ่ง สว่างลงไป มีปิติ มีความสุข จิตดูดดื่มในปิติ พลังปิติมีกำลังแรง เมื่อสามารถทำสมาธิให้จิตสว่างลงไปได้ ฝึกสมาธิขั้นนี้ให้ชำนิชำนาญจนคล่องตัว ภายหลังเมื่อเราต้องการอยากรู้อยากเห็นอะไร เราน้อมจิตน้อมใจไปถึงสิ่งนั้น เช่น ต้องการอยากจะเห็นนรก น้อมจิตไปสู่นรก อยากจะเห็นสวรรค์ น้อมจิตไปสู่สวรรค์ น้อมจิตคล้อยตามการน้อมนึกนั้น ภาพนิมิตของนรกและสวรรค์จะปรากฏขึ้นในจิตของท่านผู้นั้น มีลักษณะคล้ายๆกับว่า มองเห็นด้วยตา แล้วก็จะไปชมนรกชมสวรรค์ได้ตามที่ต้องการ นอกจากจะไปชมนรกชมสวรรค์ได้ตามที่ต้องการ ผู้ฝึกสมาธิขั้นนี้ได้ช่ำชองชำนิชำนาญแล้ว สามารถที่จะฝึกจิตของตนเองให้มีวิชาพิเศษ เช่น นั่งดูทางใน คือดูว่าญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงที่ตายไปแล้ว จะไปอยู่สุขทุกข์ประการใด จิตสามารถที่จะแสดงมโนภาพให้มองเห็นได้ ในบางครั้งบางขณะอาจจะไปเห็นผู้ที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เราอาจจะเชิญมาคุยกันก็ได้ คือผู้นั่งสมาธิสามารถที่จะเชิญวิญญาณของผู้ตายไปแล้ว มาคุยกับผู้ที่นั่งคอยฟังหรือคอยดูอยู่ก็ได้ แล้วเราสามารถที่จะถามสุขทุกข์กันได้ และอีกอย่างหนึ่ง เราอาจจะน้อมจิตอันเป็นสมาธิในขั้นนี้ ไปหัดเป็นหมอดูแบบโหราศาสตร์ก็ได้ นอกจากนั้นสามารถที่จะใช้พลังของจิตนี้ตรวจโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของตนเอง และร่างกายของคนอื่น ซึ่งเป็นคนเจ็บป่วย วิธีการก็คือว่า เมื่อเราทำสมาธิจิตสงบสว่างลงไปได้แล้ว เราเพ่งกระแสจิตของเราเข้าไปในร่างกายของคนไข้ หรือคนที่ให้เราตรวจจิต อาศัยความสว่างมองทะลุเข้าไปภายในกายของคนไข้ สามารถที่จะมองเห็นว่าเขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร อยู่ที่ตรงไหน อยู่ในอวัยวะส่วนไหน ปอด หัวใจ ตับ ลำไส้ หรือในกระดูก เนื้อหนังที่ไหน ก็สามารถที่จะมองเห็นได้หมด อย่างที่บางคนเขาทำกันอยู่ เมื่อเราสามารถตรวจโรคภัยไข้เจ็บของคนไข้ได้ ก็ยังมีวิธีการที่จะรักษาคนไข้ให้หายด้วยพลังจิต เมื่อเรามองเห็นโรคภัยไข้เจ็บในตัวของคนไข้ เราน้อมใจแผ่เมตตาให้กับคนไข้ ทำหลายๆ ครั้งเข้า บางทีคนไข้อาจจะหายได้โดยพลังจิตของผู้นั้น อันนี้เป็นวิธีการใช้พลังจิต ไปดูนรก ดูสวรรค์ หรือใช้พลังจิต ดูเหตุการณ์ภายใน ซึ่งเรียกว่านั่งทางใน หรือใช้พลังจิตเป็นหมอทำนายทายทัก เป็นหมอตรวจโรค เป็นหมอรักษาโรคในทางจิต เรียกว่ารักษาโรคด้วยพลังจิต สามารถที่จะทำได้ ถ้าใครสามารถทำจิตให้เป็นอุปจารสมาธิได้ อย่างเร็วทันใจภายใน ห้า นาที หรือ สอง นาที สามารถที่จะใช้พลังจิตไปประกอบผลประโยชน์ดังที่กล่าวได้ จะไปดูนรกก็ได้ ดูสวรรค์ก็ได้ หรืออยากจะรู้ว่าสถานที่นี้มีอะไร มีพูดผีปีศาจหรือเทวดาสิงอยู่หรือไม่ สามารถที่จะใช้พลังจิตไปตรวจดูได้ อันนี้เป็นวิธีการไปดูนรก ดูสวรรค์แบบใช้พลังจิต โดยอาศัยการภาวนาตามแบบทั่วๆไป ถ้าใครสามารถทำสมาธิจิตให้เป็นอุปจารสมาธิจนคล่องตัว จนชำนิชำนาญ สามารถยับยั้งสมาธิไว้ได้นานๆ สามารถที่จะทำอย่างที่กล่าวแล้วได้ทั้งนั้น ประการที่สอง เขามีหลักวิชาการโดยเฉพาะตามคัมภีร์ท่านเรียกว่า ใช้คาถาพระเจ้าเปิดโลก มีบทคาถาที่จะพึงจดจำคือ พุทโธ ทีปังกะโล โลกะทีปัง อากาสกะสินัง วิโสทยิ ธัมโม ทีปังกะโล โลกะทีปัง อากาสกะสินัง วิโสทยิ สังโฆ ทีปังกะโล โลกะทีปัง อากาสกะสินัง วิโสทยิ พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เป็นดวงประทีปแก้วสองโลก ขอจงโปรดส่องสว่างทางนรก ทางสวรรค์ ให้ข้าพเจ้าเห็นจริง แจ่มแจ้งในกาลบัดนี้ด้วยเถิด ถ้าจะไปดูนรก ก็นั่งบริกรรมภาวนาว่า นรก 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 ถ้าไปดูสวรรค์ ก็ภาวนาว่า สวรรค์ สวรรค์ เมื่อจิตสงบลงเป็นอุปจารสมาธิได้แล้ว ผู้ภาวนาจะมีตัวสั่น สั่นน้อยสั่นมาก แล้วแต่พลังของปีติที่จะพึงเกิดขึ้น แล้วทำให้ผู้ภาวนามีความรู้สึกว่าเรามีกายอันหนึ่งแยกจากกายของเราไป แล้วก็เดินไปเที่ยว ไปดูนรกดูสวรรค์ บางทีอาจจะยังไม่เห็นนรกเห็นสวรรค์ พอออกไปแล้วก็ไปเห็นผู้เห็นคน เห็นผีสางเทวดา หรือไปพบสิงสาราสัตว์ ในระหว่างทางไป ตามคัมภีร์ท่านว่าให้ถามทางไปนรกไปทางไหน สิ่งที่เรารู้เห็นนั้น เขาจะชี้บอก และบางทีเขาจะพาเราไปดูนรก ถ้าไปพบเทวดาถามเทวดา ทางไปสวรรค์ไปที่ไหน เทวดาเขาจะชี้บอก หรือบางทีเขาอาจจะพาเราไป แล้วก็ไปชมนรกชมสวรรค์ได้ ซึ่งมันจะเกิดเป็นมโนภาพขึ้นมาในสมาธิในขณะนั้น เมื่อเราไปดูนรกดูสวรรค์ เราอาจจะถามสุขทุกข์ของนรกของสวรรค์ แล้วเขาจะให้คำตอบตามที่เราต้องการอยากจะรู้โดยวิธีนี้ นอกจากจะไปดูนรกดูสวรรค์แล้ว สามารถที่จะน้อมพลังจิตไปดูเหตุการณ์ต่างๆได้ เหมือนกับนัยยะที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น อันนี้เป็นวิธีการไปดูนรกสวรรค์ และอีกประการหนึ่ง ใช้คาถาพระเจ้าห้าพระองค์มาบริกรรมภาวนา นั่นก็คือ อักษรย่อ นะมะพะทะ โดยปกตินักเล่นไสยศาสตร์เขาถือเป็นคาถาบริกรรมภาวนาเพื่อปลุกพระ ท่านที่นั่งฟังอยู่ ถ้าใครสามารถปลุกพระได้ ก็แสดงว่าสามารถที่จะไปดูนรกดูสวรรค์ได้ เมื่อบริกรรมภาวนา นะมะพะทะ จิตสงบเป็นอุปจารสมาธิ ในดวงตารู้สึกว่าสว่างขึ้นมา แล้วสามารถที่จะมองเห็นนรกเห็นสวรรค์ หรือสามารถที่จะไปดูนรกดูสวรรค์ตามนัยยะที่กล่าวแล้ว ที่ท่านเล่นที่ท่านใช้กัน ที่ทำกันอยู่ ตามที่รู้เห็นมา ส่วนมากจะต้องมีอาจารย์คนหนึ่งคอยนั่งคุมคอยชี้แนะ เมื่อผู้ภาวนาจะไปดูนรกดูสวรรค์ มีอาการสั่นขึ้นมา มีคำชี้แนะว่าให้ทำจิตให้อ่อนๆ อย่าไปฝืนความรู้สึก แล้วมองไปไกลๆจะมองเห็นนรก หรือมองเห็นสวรรค์ ถ้าไปพบคนก็ให้ถามคนไป พบเทวดาก็ถามเทวดา พบผีก็ถามผี ผู้ภาวนาก็เป็นอันว่าถูกสะกดจิต เพราะในขณะนั้นจิตมีความสงบเป็นอุปจารสมาธิอ่อนๆ อยู่ในลักษณะครึ่งหลับครึ่งตื่น เมื่อมีใครพูดใช้คำพูดสั่งลงไป จิตของผู้ภาวนาจะไปยึดคำพูดนั้น สภาพของผู้ภาวนาตกอยู่ในอำนาจแห่งการสะกด ผู้สะกดเขาจะสั่งให้เป็นไปอย่างไร ย่อมเป็นไปตามคำสั่งของเขา อันนี้คือวิธีการไปดูนรกดูสวรรค์ และอีกอันหนึ่ง เขาสะกดจิตกันได้อย่างไร ที่กล่าวมานี้ก็เป็นวิธีการสะกดจิตอย่างหนึ่ง แต่ยังมีวิธีการสะกดจิตอีกอย่างหนึ่ง เท่าที่เคยได้ศึกษาเล่าเรียนมา